ผู้ช่วยเขามาเลี้ยงวัวตอนเมื่อก่อนมาตรวจกับหัวหน้านิธิแกเลี้ยงวัวที่แกมาเซ็นให้
อ๋อพอดี เซ็นพอดีเลย
แกมาเลี้ยงวัวข้างในแปลงพอดีโอเคของอีฟนี่ได้แล้ว
ไอ้ข้างล่างมันได้อยู่แล้วไงแต่ข้างบนน่ะห่วงข้างบน
ได้ได้ได้ เนี่ยติดโอ้ยไม่สิบหลกเยอะอยู่ว่าไปเรื่อยติดเยอะนะนี่ ถี่ก็ให้มันถี่ไปเลยนี่ผมปั้นปลูกไม้พี่ได้แล้วสามคูณสี่ตอนนี้เอาไม้น้องมายัดแล้วค่ะ ไม้ยัดแล้วค่ะนี่
แบบแบบบอกขอเป็นยางนามาผสมด้วยเพราะอยากได้ยางนาอีจะปลูกในในป่ายาง
ยางนาไม่มี
เหรอ
ค่ะ ยางนาปีนี้หัวหน้าดอนก็
อ่ะงั้นเดี๋ยวปีหน้าเอายางนา
ยางนาแบบปี
ปีหน้าเอาขอแต่ยางนาทำยางนาไว้อีกด้วย เพราะว่ายางนาอีจะเอา ลงแถวแปลงยางอ่ะจะลงเห็ด จะหาเชื้อเห็ดมันลงโคนมันอ่ะ
โอ้ข้างบนปีที่แล้วปีก่อนรอบแรกที่คุณอีทเน้น
อันนั้นมันประสบแรงด้วย
เออ
สองปีที่แล้วอ่ะนะ
ใช่มันก็ซุกอยู่ในกอหญ้าเนี่ยแหละ
ไม่เป็นไรไม่ เออไม่เป็นไรไม่ได้ซีเรียสเดี๋ยวเอาใหม่อีจะทำเป็นแปลงเลยไง
ปีที่แล้วฝนดีแล้วปีนี้ฝนดีกว่าปีที่แล้วอีกครับคุณนี้ครับ
อืม
พยากรณ์เขาพยากรณ์นะก็สังเกตได้
ก็ก็สังเกตได้อีทำนาไม่ได้เลยอ่ะ
มันฝนมาเร็ว ครับฝนมันมาเร็วด้วย
อียังทำนาไม่ได้อ่ะคิดเอา
โอ้ยอยู่ยังไกลเลยเซ็นเซอร์ <laughs> เตือนซะขนาด
เซ็นเซอร์สามสิบเมตรเซ็นเซอร์รถโอ้ย มึงจะมาจอดไกลกูที่ทำไมหนวกหูอ่ะ
ไม่ไม่ให้มันบอกว่าหญ้าไงกอหญ้ามันล้อมกอหญ้า
ใช่ครับใช่ครับข้างหลัง โอ้มาไกลขนาดนี้ยังมีรถไอศครีมวอลมาขายเลยเพื่อน
อืม
<laughs> แน่นอนว่ะ เฮ้ยไม่ใช่ไอศครีมวอลคูโบต้า <laughs> เห็นจากหลังตรงหลังคาส้มๆ
เดี๋ยวคุณอีจอดแป๊บนึงค่ะ
สวยไหมถ่ายรูปเลยสวยไหม
ต้นใหญ่ อันนี้อันนี้ก็ปลูกตั้งแต่ปีแรกเลยเหรอครับ
อ่ะอันนี้อันนี้ของปีแรก แป๊บ
เนี่ย ไอ้ที่เถาวัลย์เลื้อยอ่ะ
ให้เขาตัด
บอกบอกหนุ่มตัด
อ่าอ่าอ่า
ให้หนุ่งเอา
ตัดโคนต้น
อ่าอ่า
ไม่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 ต้องสาวดึงนะ
นึกนึก นึกออกนึกออก
ให้มันแห้งตาย
อ่านึกออกนึกออก
เดี๋ยวต้นจะกิ่ว
ยี่มองไม่เห็น
เนี่ยค่ะ
<laughs> ได้ว่าต้นอะไรนะไม่ไม่รู้ว่าเป็นสัตว์
ต้นสักเนี่ยแหละค่ะ
เพราะว่าเถาวัลย์มันพันจนไม่รู้ว่าต้นอะไร
เออปีนี้ของหัวหน้าดอนเออของหัวหน้าดอนไม่มีสักสักปีนี้ไม่มี
อะไรก็ได้อีไม่ได้เลือกแต่อยากได้ ยางนาสักร้อยต้นซุมหนึ่งน่ะแค่กินเห็ดแล้วไง เอาแค่เก็บ
ได้แล้วค่ะข้างบนน่ะ
อืม
ยางนาเกิดเยอะเลยนั่นน่ะ ได้ละได้ละ
<laughs>
ก็เอาไปใส่เพิ่ม
เดี๋ยวใจะเย็นเดี๋ยวปีนี้ปีนี้ปีนี้ไม่ได้คงไม่ได้หรอกเพราะว่า
จริงๆโซนเนี้ยน่าจะปลูกยางนาเปิ้ลเนี่ยโซนเนี้ย
มันมันไปบ้านเราคนอื่นเขากินเรา
พี่ตาย ตายเอามาลงแล้วรอบแรกตายอืมไม่รอดสู้ตรงนู้นไม่ได้
อ๋อเหรอ โอ้นี่ซุ้มซุ้มนี่พยุงรอดเยอะนี่
พี่คิดเอาแล้วกันว่าปีแรกสั่งต้นไม้หนึ่งหมื่นต้น ยางนาหกพันเออ
หมื่นสอง
ยางนาครึ่งหนึ่งอ่ะพี่เหลืออยู่แค่นั้นอ่ะ
หมื่นสองเลย
หมื่นสองค่ะประมาณ
เออ คิดเอาแล้วกันว่ายางนาน่ะครึ่งหนึ่งน่ะหกพันต้นน่ะเหลืออยู่แค่นั้นน่ะ
อันนี้ทีมงานโหน่งแล้วเหรอ
ได้ไหมเจอเปล่าเขาว่ายังไงเบอร์โทร
ได้ไหมเจอไหม
อะไรครับ
ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
เบอร์โทร
ได้เบอร์อยู่แต่เขาอยู่สูงเนินนะ
เออ
โอ้กวด
เออ
เอาเบอร์มาเบอร์มา
ฮัลโหลค่ะผู้ช่วยเทืองนะคะ
ทำไมเราจะเจอกัน
ค่ะเอ่อผู้ช่วยอันนี้ป่าไม้นะคะพอดีเข้ามาตรวจแปลงของเจ๊อะค่ะจะมีเอกสารให้ผู้ช่วยเซ็น อ่าไม่ทราบว่าตอนนี้ผู้ช่วยอยู่ไหนคะ เอ่อของเจ๊ลาตีอะค่ะเจ๊อีทอะค่ะ
ป่ายาง
ป่ายางอะค่ะ ใช่ใช่ อยู่ อยู่ฝั่ง
เดี๋ยวไปหา
อยู่ตรงไหนเดี๋ยวไปหา เขาไปทำบ้าน อืมรับทำเป็นช่าง
ช่าง
เพิ่งรู้นะนี่ทำได้หลายอาชีพ
อยู่กุจิกเนี่ยเปิ้ล
ไปหาเขานั่นแหละ
กุจิกบ้านดอน
วันนี้คุณอีทใช้โทรศัพท์เป็นกล้องบันทึกไว้เลยเหรอ
อ่าไว้เวลาอยากจะเอาไป ลงไว้เก็บไว้ดูว่าเวลามาป่า
อ๋อ
เก็บ
อ๋อนี่นี่บันทึกวิดีโออยู่เหรอครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
เออลบเสียงได้แต่อีทเอาเพลงใส่
อ๋อเปล่าผมผมไม่ได้ซีเรียสครับ
จะ จะจะจะฝึกเป็น
อืม
ไม่ได้ค่อยมาจำทาง เลี้ยวไม่ได้ จำทางมาบ้านตัวเองไม่ได้
พูดถึงเข้าได้หลายทางเหมือนกันนะครับ
ได้ค่ะ
อืม อ้าวมาครั้งแรกถ้าจำไม่ผิดคุณอีทเอารถเก๋งวอลโว่
ใช่แล้ว
พามาน่ะย่ารกกว่านี้อีกลุยแบบ
ไม่ต้องกลัว
<laughs> ลุยจะสงสารรถนะ
ต้อง
เนี่ย
รถเขามีไว้ใช้ค่ะคุณเปิ้ล
ได้
รถเขามีไว้ใช้
ฮัลโหล อ๋อยังไม่เสร็จธุระเลย อืมอืมอืม